โอ้ นี่สองตัวพิเศษนี่พี่เข้าหมาหมดเลยใช่ปะ
ใช่
ครับ มีรอบ อร่อยจริงอร่อยจริง
รอบนี้รอบที่เท่าไหร่คะ
รอบที่สองค่ะ แล้วก็สั่งกลับบ้านรอบนึงสั่งส่งไปที่นู่นแล้ว
ค่ะหมึกไข่ไซส์พิเศษกุ้งสดกุ้งสุกนะคะแล้วก็แซลมอนไข่ปลาไข่ปูจ้า
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ร้านเจ๊หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยนะครับ กับเมนูแรกนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ปึ๊บ เมนูไข่ปลาไข่แมงดาค่ะข้าวโพดไหลบัวปลาร้านะคะ เมนูต่อไปจ้า
จ้า ครับรอนะครับ เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
สี่ไข่แซลมอนค่ะ
สวัสดีเมนูตัวเองด้วยนะครับ <laughs> น่าจะพรุ่งนี้นะครับ ลงคลิป พี่เต้มาช้าแต่คนเยอะ
นี่ต้องเอาลูกไปเก็บบ้านก่อนนะคะ มาถึงแล้วแหละมีโทรมาแล้วเดี๋ยว
ตีไข่ใช่ไหมหนึ่ง
ใช่สี่ไข่แซลมอนค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราขอวิ่งหน่อยนะ
อันนี้เอาไหลบัวอย่างเดียวผสมข้าวโพดนะเมื่อกี้บอกใช่ไหมผสมข้าวโพด ต้องหลุด จ้า
เดี๋ยวมีแซลมอนด้วยนะใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ นี่คือสี่ไข่แซลมอนนะคะข้าวโพดไหลบัวจ้า นี่กะปิไข่แซลมอนนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเมนูต่อไปค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกถ่ายรูปไหม
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง มีแยกน้ำกับราชบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ กับหมึกไข่ไซส์ยักษ์นะคะ กุ้งสดพิเศษ กุ้งสุกพิเศษ หมูยอพิเศษ ลูกค้าบอกเอาพิเศษทุกอย่างเลย
ถ้าชุดนี้ถ้ายำเลยนี่จะอลังมากเลยนะแต่ลูกค้าแต่ลูกค้าไม่ทัน
ก็เหมือน มันมันพอๆกับยกร้านแหละ
ใช่ ลูกค้ามาสองรอบแล้วนะ
รอบนี้รอบที่เท่าไหร่คะ
รอบที่สองค่ะ แล้วก็สั่งกลับบ้านรอบนึงสั่งส่งไปที่นู่นอ่ะรอบนึง
ส่งอ่าใช่มีส่งกับส่ง
เอาเหรอเขาก็ส่งกับเราด้วยเหรอแต่ส่งต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ส่งค่ะ
ส่งแล้วโอเคไหมต้องถาม
ก็โอเคนะคะ
แต่ว่ามาทานเองจะอร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่
มันมันได้
นี่รอบที่สองแล้ว
feel มันได้ feel
แต่เขาไม่ได้พักที่ไหนเลยเขาบอกเขามามานี่เลยนะ
ใช่มาเลยค่ะไม่ได้แวะไหนเลย
ขอบคุณด้วยนะครับ แน่นมากเลย ไข่แน่นมากเลยนะครับไข่ แยกน้ำกลับบ้านนะครับ รอบสองแล้วนะ มารอบสองแต่สั่งก็อีกรอบใช่ไหมหนึ่ง
ใช่
present ให้หน่อยครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
กี่รอบ
อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
แล้วก็หาว่าเป็นหน้าม้านะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่นะ
ฮะ ต้องถามฟิว โอ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงลูก
้ ก็เหมือนต้องมาต่อคิวนั่นแหละลูก
อลังมากเลย เดี๋ยวแยกน้ำไปนะครับเดี๋ยวเราทำน้ำยำแยกไปนะครับ นี่นะ
อันนี้ไม่ปลาร้านะ แล้วก็อันล่างของเขาใช่ไหมหนูจะได้เขียนตรงฝาไปให้ว่าปลาร้ากับไม่ปลาร้าเนาะ
อันล่างยำได้เลยนะคะ
กินเลยใช่ไหมอ่ะโอเค
อันนี้สำหรับน้ำยำแยกไปนะเจ๊หนึ่งนะ ลูกค้าเราก็น่ารักนะรีวิวจัดจานมาให้ด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ มันแพงมากเลยอะจะมาใส่ยำมาก ขีดหนึ่งไอ้ลูกหัวกลมๆคล้ายๆหัวหัวไชเท้าอะค่ะสีแดงๆอะ
ที่ลูกค้าจัดจานแล้วนะ
จะเอามาใส่ยำผลไม้อะโอ้โหคิดแล้วคิดอีก มันมีอยู่ประมาณห้าหัวรอบร้อยกว่าบาท คือต้องใส่แล้วถ้าใส่ก็คือต้องใส่ยกหัวเลยอะเพราะหัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมันหัวเหมือนแห้วน้อยๆอะค่ะ
ถ้าใครชอบนัวๆก็ใส่ปลาร้าดีกว่านะครับ เพราะว่าร้านเจ๊หนึ่งจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ นัวปลาร้าแทนดีกว่านะครับ น่าจะปิดไม่ได้นะ
ต้องไว้ข้างใช่ต้องไว้ข้างนอก <laughs> มาเอาลูกไปเก็บอยู่
ต้องเอาไว้ข้างนอก ไปเยอะ
ไปรับแม็กมา
เรียบร้อยครับ
เออเท่ากับชุดยกร้านแล้วค่ะกระปุกยกร้านนะคะอันเนี้ย
เมนูต่อไปเลยจ้า
แค่ปลาหมึกอย่างเดียวก็แน่นแล้วอ่ะ อ่าลองถือดูหนักไหมพอๆกับยกร้านแล้วสามกิโล
<laughs>
ตัวปลาร้านี่ยำเลยนะ
เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นเมนูยำเลยนะครับ อันนี้ไซส์อะไรเจ๊หนึ่ง
เหมือนกันไซส์เดียวกัน
โอ้ นี่สองตัวพิเศษนี่พี่เข้ามาหมดเลยใช่ปะ
ใช่ ใหญ่สุดของวันนี้แล้วแหละมีแค่นี้แหละ แต่เมื่อวานนะมีอยู่ประมาณสิบตัวก็แย่งกันนะไอ้ตัวใหญ่ๆนะ ถามว่าเอาไหมพอหยิบขึ้นมาเอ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 าแต่แรกไม่เอายกเลิกเดี๋ยวกินไม่หมด พอเห็น
มีตังค์ไม่ใช่ว่าจะได้ทานนะ นี่สองตัวหมดแล้วนะวันนี้ ไม่มีอีกแล้วนะครับไซส์นี้นะครับ วันนี้มีแค่สองตัวนะครับ ไซส์สี่ร้อยนะ หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ
ปูม้าวันนี้เรือออกไปแล้วต้องกลับเพราะคลื่นมันแรงมันเลยไม่ได้เลย
คลื่นมันแรง โอ้โห อลังมากเลย เจ้าเดินนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ นั่งอยู่นั่นแหละลูก นั่งอยู่
ลูกค้าก็มานะจริงๆนะขับรถมา สุดยอดยอมใจเลย
ขับรถแล้วต้องมารออีกอ่ะ
ต้องมารอ
<laughs> แป๊บหนึ่งรอเต้เดี๋ยวเต้มาแล้วลูก
ฟิวฝัง
เรียบร้อยค่ะหมึกไข่ไซส์พิเศษกุ้งสดกุ้งสุกนะคะแล้วก็แซลมอนไข่ปลาไข่ปูจ้า เรียบร้อยค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ กับเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
อันนี้เป็นกุ้งทูโทนหอยแครงพิเศษแซลมอนค่ะเมลา
กุ้งโทนก็คือกุ้งสดกับกุ้งสุกนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะโคตรม่วงไหลบัวเนาะทุกอย่างที่หนูบอกเจ๊นะ ซีดก่อนแล้ว เสียงมาซะดังเลย
อยากมานานแล้ว
อยากมานานแล้ว อยากกินสิลูกพูดสั้นๆไม่ได้ใช่อยากทานยำอยากทานยำ พูดสั้นนะเจ๊คิดเยอะ <laughs> ใส่นะ ใช่ใช่เดี๋ยวเอาค่อยเอาสีดำขึ้นมาใช้อะไรให้หมดก่อน หมดแล้วน้องเทหมดแล้ว อยู่ข้างล่าง มีกุ้งทูโทนหอยแครงแซลมอนพิเศษนะคะ สามเมนูพอแต่กินไม่หมด <laughs> อันนี้อ่านะคะ เป็นกุ้งทูโทนหอยแครงแซลมอนพิเศษนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูต่อไปค่ะ
อ่า เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นยำหกไข่นะครับ
เออว่ามันจะปลิวไงฉันก็เลยยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนท้ายรถเยอะ ตอนแรกลมแรง
ราคาสามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ มีชื่อเมนูบอกด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะไปดูจากตรงนี้แล้วไปดูเมนูบางทีมาบอกแม่ค้าแม่ค้าก็
อ่า
ทำไม่ถูกนะ
ต้องเอารูปมาด้วยนะ อย่าบอกแต่เมนูบางคนบางคนสั่งออเดอร์นะคะ
เอาแบบคลิปนี้
<laughs> เอาคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ต้องก๊อปรูปมาเลย เดี๋ยวเราดูให้วัตถุดิบมันมีอะไรบ้าง
ก๊อปรูปในก๊อปรูปในเพจนะ
จ้า ก๊อปที่มีราคาหรือไม่มีราคาได้หมดค่ะ
เพราะว่าบางทีลูกค้าสั่งแบบ ไข่ปลาเพิ่มพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ นอกเหนือจากเมนูนะครับ
ออเดอร์ส่งด้านหน้าเลยจ้ะ กับเมนูหกไข่ค่ะ
จ้า
อันล่างก็อันนี้อันนั้นขีดค่าไปแล้วอันล่างไม่เอา สามเมนู
เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นยำแซ่บหมึกไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ แล้วก็มีเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับ สำหรับวันเวลานะครับ เราปิดทุกวันจันทร์อังคารนะครับ เปิดร้านตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่มนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ
นี่เลย ค่ะปลาหมึกไข่ยำแซ่บค่ะ
จ้า
จ้า
เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เพิ่มไหม เพิ่มนะ
อย่าลืมนะครับ
โอเคดูให้
ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
เอามารวมๆกันอ่ะมันก็ได้เป็นเซตใหญ่ไปเลย โอเคขอบคุณนะคะลูก
บ๊ายบายครับเจ๊หนึ่ง
บ๊ายบายค่ะ สี่ค่ะสี่ใครเอ่ยอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ย ไหมคะ